เอาละครับมาอีกหนึ่งกรณีครับคุณจุธาทิพย์สวัสดีครับคุณจุธาทิพย์ครับ
ค่ะ
ครับคุณจุธาทิพย์อยากที่จะขอรับ บริจาคผ้าอ้อมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับนำไปให้กับใครครับคุณจุธาทิพย์ครับ
พ่อค่ะ
คุณพ่อนะครับเป็นไซส์อะไรฮะ
ไซส์ L ค่ะ
ไซส์ L คุณพ่อนี้อายุเท่าไหร่ครับคุณจุธาทิพย์
หก62ค่ะ
62 ปีท่านตอนนี้ป่วยเป็นอะไรฮะ
เส้นเลือดในสมองตีบค่ะ
โอ้ ถึงกับติดเตียงไหมครับหรือว่ายังเคลื่อนไหวอะไรใดๆได้
ติดเตียงค่ะ
ติดเตียงนานหรือยังครับคุณจุฑาทิพย์
7 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้ว
เจ็ด
โอ้อ๋อ7 ปี7 ปี
เจ็ด ค่ะ
ครับคุณพ่อชื่อคุณอนันต์เนาะนะครับอายุ 62 ปีนะครับก็ป่วยติดเตียงมาประมาณ7
ค่ะ
ปีแล้วนะครับนี่นะครับอยากได้ผ้าอ้อมไซส์
ค่ะ
L เราจัดส่งไปให้เลยนะครับเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะรีบจัดส่งไปให้นะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อนี่ทำบัตรประจำตัวคนพิการแล้วเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
นะครับมีการไป รักษาในโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยได้รับสิทธิ์ต่างๆครบเนาะ
ค่ะ
นะฮะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะคุณจุฑาทิพย์นะเดี๋ยวเราส่งผ้าอ้อมไซส์ L ไปให้ด้วยคุณพ่อนะครับอยากให้คุณพ่อได้อยู่กับเรานานๆนะขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงขึ้นนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณจุฑาทิพย์ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นะฮะ
หาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์